แค่เปลี่ยนนิดเดียวคุณก็จะสุขภาพดีขึ้นน้ำตาลไม่พุ่ง ลองทำดูนะคะ มื้อแรกของอาหารทำไมต้องดื่มโปรตีน ตื่นเช้ามาทานอะไรเป็นอย่างแรกคะ ทานข้าว ทานขนมปัง ทานกาแฟ เป็นอาหารที่น้ำตาลสูง ลองเปลี่ยนมาดื่มโปรตีน น้ำตาลคุณจะอยู่ในระดับปกติ ไม่พุ่งเหมือนกับทานพวกแป้งน้ำตาล อาหารเช้าที่เต็มไปด้วยแป้งและน้ำตาล จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคุณพุ่งสูงขึ้น และก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วทำให้คุณหิวบ่อย แต่ถ้าคุณเริ่มวันใหม่ด้วยโปรตีนจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณคงที่อิ่มนานไม่ทานจุกจิกค่ะ กล้ามเนื้อคุณแข็งแรง สดชื่น มีพลัง โปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อจะช่วยให้ระบบการเผาผลาญของคุณดีขึ้นค่ะ สามารถลดไขมันได้ง่าย อยากลดน้ำหนัก อยากควบคุมน้ำตาลในเลือด และมีพลังทั้งวัน ลองมาดื่มโปรตีนเป็นมื้อแรกของคุณนะคะ ลองเปลี่ยนแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ และที่สำคัญโปรตีนนะคะ ไม่ใช่เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกาย เหมาะกับทุกคนร่างกายทุกคนต้องการโปรตีนค่ะ